สงกรานต์แบบนี้ ไปกันต่อเลยแล้วกันค่ะ
มีแต่ชวนกันนะครับว่าไปกินไหนเที่ยวไหนใช่ไหม ไปกินอาหารแบบว่ารสแซ่บๆเวอร์อาหารอีสานต้นตำรับเลยครับอีสานจริงๆมหาสารคาม
ที่ไหน โอ้โฮ
โอ้เขาบอกว่ามีสูตรเด็ดนะครับอย่างเช่นสุกี้ลาวหรือนะบอกว่านะครับอาหารแบบพื้นเมืองอีสานจริงๆน้ำจิ้มมันต้องมีประเภทที่ว่าน้ำจิ้มแบบโบราณเลยแต่คราวนี้น้ำจิ้มแจ่วเขาแบบว่าเป็นสองสูตรด้วยกันครับสูตรอีสานแท้คือขมแล้วก็ชุ่มคอ
จิ้มแจ่ว อุ๊ย
ลาบแจ่วฮ้อนนมย่างครับ อาหารอีสานรสเด็ดเลยว่าจะเป็นส้มตำไก่ย่างปลาเผาที่พัดวีอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่บริเวณริมถนนนครสวรรค์ขาเข้าเมืองนะมหาสารคามนั่นเองครับเป็นฝีมือของเจ้าของคุณอัญชรีสอนชัยครับบอกว่าน้องเนี่ยเป็นพนักงานบัญชีแต่ปรากฏว่าปัญหาโควิดนะเกิดปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจที่ครับโอ้ยกลับบ้านดีกว่าไปอยู่กับบ้านของสามีเอ้าเธอชอบอาหารอีสานเนี่ยทำอาหารอีสานขายเลยครับแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนที่ว่านี่ครับมาแล้ว เมนูนะครับก็บอกว่าเป็นสูตรเด็ดๆนะครับสองแบบด้วยกันก็คือว่าเป็นประเภทแจ่วขมที่ใช้เพลี้ยกับข้าวคั่วเพี้ยเพี้ยอาหารอีสานนะครับภาษาอีสานก็เรียกเพี้ยเพี้ยครับนี่นะ
คืออะไรอะคะ
ก็คือว่าขี้อ่อนครับ
โอ้โฮ
ตรงบริเวณสำไลลำไส้อ่อนลำไส้วัวลำไส้ควายอ่อนๆนะครับที่บอกว่ากินหญ้าไปแล้วก่อนที่จะไปไปจับตัวเป็นก้อนนี่นะมันจะเขียวๆใช่ไหมครับพี่น้องเอามาทำ
อ๋อกินได้
เป็นเพี้ยเป็นเพี้ยเป็นเพี้ยสุดท้ายนะครับก็เอามาผสมกับข้าวคั่วนี่นะมันก็จะขมชื่นใจใครนี่นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับนี่นะ
โอ้โฮ
เนี่ยเพี้ยแบบขมๆนี่กินเข้าไปแล้วว่าชุ่มคอบางคนนี่เป็นไข้นี่หายเลยนะสางเลย
อ้อ
แล้วอีกแบบหนึ่งนะครับเธอบอกว่าอ้าวถ้าคนไม่ชอบกินขมแล้วทำยังไงเธอก็เลยคิดสูตรเองครับเป็นแบบว่าหวานหน่อยก็ได้เนี่ยใช้เมนูอะไรล่ะครับเมนูก็คือว่าน้ำมะขามผสมกับน้ำกับพริกน้ำตาลครับ คนไม่ชอบขมๆก็คือว่ากินหวานได้เมนูที่เห็นอยู่นี้ก็คือว่าสุกี้ลาวนั่นเองครับเห็นไหมมีอะไรบ้างครับผ้าคีริ้วแล้วก็เนื้อสันออกมานะนี่ครับที่เห็นภาพนี้ก็คือว่าเป็นลาบครับ ข้าวถ้าจะเป็นเป็นเป็นแจ่วฮ้อนอย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปครับน้ำจิ้มก็มีแบบสองแบบด้วยกันถ้าไม่ชอบเนื้อเลยครับปลาก็มีนี่นะโอ้ขายแบบบ้านๆครับนี่หน้าตาของร้านก็เป็นแบบนี้ที่เสน่ห์ก็คือว่าแบบบ้านๆคือเตาถ่านครับไม่มีแล้วครับการเกิดนี่นะถ้าเป็นเตาถ่านนะครับมันหอมกรุ่นแล้วมันชดรสชาติมันเข้าน้ำเข้าเนื้อเพราะฉะนั้นนะครับนี่เป็นรสชาติอาหารอีสานแบบล้วนๆเลยว่าอย่างนั้นนะเธอบอกว่าเปิดขึ้นมานะครับได้รับการต้อนรับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดีมากเลยอาหารอีสานที่ว่านี้รสชาติดีเพราะอะไรครับเธอเลือกวัตถุดิบจากของดีๆแม้กระทั่งปากปกปากเป็ดนะครับเห็นไหมมีหมดเลย
อ้อ โอ้โฮ ร้านน่านั่งด้วย
กลับบ้านนะครับต้องหาโอกาสแวะแล้วเนี่ยมหาสารคามไม่ได้ไกลบ้านจากร้อยเอ็ดเลยนี่ครับนี่
โอ้โฮ อะไรเนี่ย
อ่าเป็นไส้เป็นเขาเรียกว่าไส้ไส้ย่าง
อ๋อ น่าทานนะคะ
ไส้ย่างนะครับไส้ย่างอีสานนี่นะ
แหม อาหารอีสานมันก็มีเยอะ
อืมครับ
ก็ต้องหา signature กันไป
เออ ครับ
หาจุดขายค่ะ
คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง